สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมเชฟโกล์ดนะครับ ก็จะมาขอแนะนำตัวหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกและก็เป็นคลิปแรก ที่ผมจะมาขอแนะนำตัว ก็จะเปิดช่องสอนทำอาหารนะครับก็เกี่ยวกับ ความหลากหลายของอาหารไทยขนม พวกน้ำพริกมั่ง ก็ต่างๆนะครับเกี่ยวกับอาหารไทยนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ช่วงโควิดมันนึกถึงว่าความรู้ที่เราได้เรียนมาสะสมมาและก็ประสบการณ์ที่เราได้ทำมา ก็อยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆเด็กรุ่นหลังที่อยากมีความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารนะครับ ก็อยากให้ได้รับรู้ว่าอาหารไทยของเรา ยังมีรสชาติแบบไหนเพราะอาหารไทยของเราเนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็ดังไปทั่วโลกนะครับ ก็คือ ทุกประเทศก็ยังยอมรับนะว่ารสชาติอาหารไทยอร่อย แล้วก็มีคุณค่าอาหารจากเครื่องเทศของไทยเรา มากมาย แล้วก็เป็นยาในการรักษา เกี่ยวกับพวกโรคต่างๆก็ หรือเป็นเรียกว่าอะไรสมุนไพรนะครับนั่นแหละมันก็ยังมีตัวยาอยู่ในอาหารไทยของเราสมุนไพรของเรา ก็ถ้าใครทานก็ อาหารไทยของเราเครื่องเทศของเราก็จะรู้นะครับว่าบางทีมันมี อย่างเหมือนกระชายที่ดังอย่างโควิดนะครับก็มีอยู่ในผสมเครื่องแกงของ ในเครื่องแกงทำอาหารของอาหารไทยเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำตัวนะครับแล้วก็ฝากช่อง เมนูอาหารอร่อย ที่ผมจะทำให้ ท่านผู้ชมได้รับชม และก็รับรู้เรื่องการทำอาหารนะครับ ก็ฝากช่องนี้ด้วยก็ผมชื่อพงศักดิ์นะครับ อิทธิไกรวัฒนานะครับในนามของเชฟโกล์ดนะครับก็มีประสบการณ์ใน ตอนเริ่มทำอาหารนี่ก็ประมาณอายุ ยี่สิบสองได้นะครับพอดีเกณฑ์ทหารติด พอเกณฑ์ทหารติดก็ไปเป็นทหาร พอเป็นทหารก็กลับมาภรรยาหรือแฟนผมนะครับก็ ชวนมาเปิดร้านอาหาร ตอนนี้ ผมเองทุกทีก็ฝึกช่างอยู่นะครับ ทำงานเกี่ยวกับช่างอยู่ ตอนนี้พอแฟนพอเกณฑ์ทหารติดเสร็จก็กลับมาแฟนก็ชวนเปิดร้านอาหารนะทั้งที่เราก็ยังไม่เคยรู้เรื่องอาหารเลยแต่ก็ชอบทำอาหารทานเองอยู่นะครับ เพราะว่า บางทีเราไปซื้อกับเขาเนี่ยมันไม่ถูกปากเรา เราว่ามันกินแล้วมันจืดเรื่องไงเงี้ยก็เลยชอบอยู่บ้านว่างๆชอบ ฝึกทำน้ำพริกเองผัดข้าวกินเอง ก็คือทำมาแต่ไม่รู้ยังรุ่นก่อนยังไม่รู้นะครับว่าความอร่อยมันเป็นยังไง ก็ฝึกทำไปอะไรไปกินอยู่ทุกวันไปเรื่อยๆก็เออ เอาก็ทำได้นะครับตอนนี้แฟนมาชวนทำร้านอาหารแต่แฟนผมเป็นคนอีสานครับ เขาก็ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องอาหารไทย ก็เลยอ้าวอ้าวในเมื่อแฟนเขาอยากทำร้านอาหาร และผมเองผมเป็นช่างผมก็นึกถึงแบบบางทีรุ่นพี่พวกช่างเนี่ยครับ ก็คือทำงานเกี่ยวกับช่างออกนะครับรุ่นก่อนที่ระยองครับผม ที่ระยองมันก็จะมีเปิดนิคมอุตสาหกรรมใหม่อยู่ผมก็ไปทำอยู่ที่นั่น แล้วพอเกณฑ์ทหารติดก็กลับมา กลับมาพอ เป็นทหารก็เลิกช่างเนี่ยครับไม่ได้กลับไปทำแฟนก็ชวนทำร้านอาหารเนี่ยครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าความอร่อยเป็นยังไงก็ตอนนี้ก็เลยอ่าโอเคตกลงนะครับ แฟนชวนทำก็ลองมาทำดูกันนะครับ ก็พอทำ แฟนเขาตอนแรกแฟนเขาจะเป็นคนปรุงก่อนนะครับเกี่ยวอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ถนัดเรื่องอาหาร แต่ชอบทำกิน ก็เลยอ้าวลองถูตกลงกันนะครับก็มี มีทุนมาอยู่หมื่นหนึ่ง ที่เหลือจากทำงานมั่งแฟนเขาเก็บสะสมมั่งก็มาทำกันนะครับ เริ่มทำกับแฟนกับภรรยา ตอนหลังเราก็ พอมีลูกค้ามั่งอะไรมั่งแฟนเขาก็เริ่ม ช้าคือไม่ใช่ช้านะครับแฟนเขาเป็นคนจะช้าๆทำไปเรื่อยๆชอบคุยชอบอะไรเงี้ยแต่เรามันชอบคนไวๆพอเห็นลูกค้าคอยเยอะๆก็มันหงุดหงิดเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะครับไม่สบายใจ ก็เลย ไปทำแทนแฟนมั่งไปช่วยผัดข้าวมั่งอะไรเงี้ยครับ ตอนหลังมาก็อ่ะลองไปฝึกทำอาหารอีสานกับแฟนมั่งอะไรมั่ง อพอทำได้ผมก็ให้แฟนไปอยู่คิดตังค์แล้วก็ต้อนรับลูกค้าผมก็เข้าครัวเอง พอสุดท้ายพอทำอาหารได้มากขึ้นหลายหลายเมนูได้มากขึ้นเนี่ยครับ มีลูกค้าติมั่งว่าให้เติมโน้นหน่อยนี่หน่อยแล้วอ้าวแล้วก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการ ผลสุดท้ายพอทำตามลูกค้าต้องการก็ถูกปากลูกค้าครับที่เราแนะนำตอนนี้พอเริ่มคล่องขึ้นอะไรขึ้นผมก็อยากจะมีประสบการณ์ทางด้านอาหารอีก ให้มากขึ้นอีก ก็เลยคุยกับแฟนนะเพราะบางทีเราก็มีลูกค้าหลากหลาย บางทีมีฝรั่งมั่งอะไรเงี้ยครับมาทานอยู่ที่ร้าน ก็เลยทำไงดีนะเราอยากไปเรียนต่อนะ เกี่ยวกับอาหารมั่งอะไรมั่งเราอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ที่มหาวิทยาลัยดุสิตที่กรุงเทพครับ คือผมเองอยู่นครสวรรค์ ก็เลยเอาไงแฟนก็คุยกับแฟนแล้วอยู่ได้ไหมกับลูกน้องนะพอคุมลูกน้องอยู่ได้ไหม เดี๋ยวไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็นั่งรถกลับบ้าน <laughs> มาช่วยแฟนขายของต่อ ก็เลยตกลงครับแฟนก็ตกลง ผมก็ไปเรียน เรียนวิไลดุสิตจันทร์ถึงศุกร์ พอศุกร์ก็นั่งรถเมล์กลับมาถึงบ้านคืนพอคืนวันอาทิตย์ก็นั่งรถเมล์เอ้ยรถทัวร์นะครับนั่งรถทัวร์ไปต่อไปถึงโน่นเช้า เก็บร้านอาหารที่มาอยู่ร้านอาหารยาวก็ทำร้านอาหารมาประมาณสามสิบปีครับได้เรียนรู้รสชาติการสะสมประสบการณ์ก็พอสมควร ก็เลยอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ พี่น้อง ลูกหลาน ทุกท่านที่สนใจในเรื่องด้านอาหารนะ ก็ขออยากจะฝากช่องเชฟโกล์ดเมนูอาหารอร่อย ช่องนี้ไว้ให้ให้ผู้ชมทุกท่านด้วยติดตามแล้วก็ช่วยกดติดตามและดูด้วยนะครับมีไหนไม่ดีก็ช่วยแนะนำนะครับถือเป็นคลิปแรกและก็เป็นการทำอาหารครั้งแรกของผมขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็จะทำในคลิปต่อไป ก็เป็นเมนูที่ผมก็ขอติดตามชมได้นะครับติดตามของช่องเชฟโกล์ดเมนูอาหารอร่อยได้นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ